สวัสดีครับ วันนี้อีกหนึ่งลำนะครับ ZX25R วันนี้ลูกค้ามาติดท้ายสั้นไฟฟ้านะครับ อันนี้ตบไม่ลงนะครับ เราจะให้ลูกค้าตบโชว์อีกทีนะครับ เนี่ยเราหาว่าเราตบแล้วแกล้งกดเบาๆนี่ผมตบจนป้ายงอนะครับ ถ้าสังเกตนะ ป้ายงอแล้วนะครับ แล้วไฟ ตัวนี้สวิตช์ไฟก็จะโชว์นะครับ เวลาเปิดท้ายอยู่ เวลาเรากดอีกทีหนึ่ง นะไฟจะดับท้ายจะปิดนะครับ
Okay.
เดี๋ยวเรามาดูเซ็นเซอร์กันนะครับ เราเอามือรองนะครับ เนี่ยเราเอามือรองนะฮะ มันจะไม่หนีบมือนะครับ ป้องกันการหนีบ ทั้งไปทั้งกลับนะครับ เดี๋ยวเราจะโชว์ตอนหนีบกลับนะครับ เอามือวางแล้วนะครับ มันจะไม่หนีบนะครับ เห็นไหมฮะ พอเรากดก็จะกลับเข้าดูระบบเดิม เราออกแบบมาเพื่อความปลอดภัยของลูกค้าทั้งหมดแล้วครับ
Premiumbeat.com.
นะฮะ ไฟเลี้ยวก็สว่างจ้านะครับ ไฟรุ่นนี้จะมี2ดวงมีด้านข้างกับด้านหลังนะครับ โอเคตัวนี้เป็นสายไฟรุ่นใหญ่นะครับ ที่เห็นขายกันในท้องตลาดจะมีสายไฟเล็กให้เราสังเกตนะครับ ทองแดงเยอะจะเป็นรุ่นแพงนะครับ ถ้าทองแดง 2-3 เส้นนั่นคือรุ่นถูกนะครับ จะใช้ได้ไม่ทนนะครับ อันนี้เป็นสินค้าที่เราซื้อมาบริการให้ลูกค้าเหมือนกันครับ แต่เราจะเลือกของที่เป็นพรีเมียมแล้วก็ของที่ทนที่สุดให้นะครับ
Premiumbeat.com.
แล้วเรามาสัมภาษณ์ลูกค้ากันครับ
Okay.
สวัสดีครับพี่เกม
ครับผมครับ
เป็นไงครับวันนี้มา
วันนี้ก็มาติดตั้งท้ายสั้นครับก็โอเคครับผมจริงๆแล้วคุณภาพนี่ก็สมกับราคาเลยนะครับพร้อมติดตั้งให้ด้วยนะครับผม แล้วก็มาใส่ Spoon เพิ่มด้วย
ใส่ spool ด้วยนะครับลืมบอกไปกันนี้นะครับ
ใช่
spool ของเราเนี่ยจะเป็นร่องนะครับ มันจะรับกับยางที่เป็นสี่เหลี่ยมเป็นร่องเหลี่ยมนะครับ มันจะไม่กดทำให้ R ตรงกลางนี่ไม่กดทำให้ยางขาดง่ายนะครับ ซื้อ spool ให้ดูด้วยนะครับ ว่าร่องกลางเป็น R หรือเป็นเหลี่ยมนะฮะ เพราะยางทั่วยางของผมหรือยางทั่วไปจะอาจเป็นทรงสี่เหลี่ยมนะครับ โอเคครับพี่เกมแล้วเป็นยังไงครับกับผลงาน
ครับผมก็ชอบครับสวยมากเลยครับแล้วก็จริงๆแล้วผม เดี๋ยวผมจะมาทำเพิ่มเติมด้วยก็เดี๋ยวจะมีใส่กาดหม้อน้ำด้วยแล้วก็
กาดมาน้ำ
ทำท่อด้วย
แล้วก็ทำท่อ
ครับผม
ดูมาดูไว้ก่อน ดูลู่ทางก่อน
ใช่ครับมาดูไว้ก่อน
แล้วอันนี้พี่งัดออกไหมครับพี่ลองตบโชว์หน่อยครับว่าออกจริงไหมออกไม่ออกไหมฮะ
ไม่ออกครับผมงัดไม่ออกครับ
ไม่ออกนะฮะไม่ออกนะฮะเห็นป้ายงอเลยไหมครับเห็นลูกค้าตบให้ดูนะฮะ ป้ายงอเลยนะครับยังไม่ออกนะครับเดี๋ยวเราจะเปิด ให้ลูกค้าลองอีกทีนะครับ
ครับ
เป็นไงครับตบลงไหมครับพี่
ไม่ลงครับ
ไม่ลงนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับอันนี้จบจริงๆครับเจ็บแต่จบครับสินค้าพรีเมียมครับ
ครับผม ครับผม
ประทับใจไหมครับพี่
ประทับใจครับ
ยังไงก็ฝากติดตามผลงานต่อนะครับพี่
ได้ครับผมครับ
ครับขอบพระคุณพี่มากครับสวัสดีครับ คำยืนยันจากลูกค้านะครับตัวจริงนะครับเจ้าของรถตัวจริงเราไม่ได้เอามาโม้นะครับ ครับ ขอบคุณครับ